อันนี้สร้างแค่ ห้าพัน เหรียญนะโยมเหลืออยู่แค่นี้แหละที่โยมเห็นนะทุกเหรียญจะมีเลข number code อยู่ด้านหลังเหรียญนะร่วมสร้างบุญหนึ่งร้อยบาทได้เหรียญปู่พิบูลไปบูชาสักการะไว้ที่บ้านได้เลยอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะของวัดป่าสว่างธรรมนะเหรียญปู่พิบูล รวมสร้างได้เลยนะคุณแม่นะตามกำลังศรัทธาได้เลย ใช่โยมนี่แหละเหรียญหลวงปู่พิบูล นะหรือว่าอยากได้ปู่อนันตะนะตามวันเกิดก็ได้เลยนะ หนึ่งร้อยบาทแม่เป็นเหรียญตามวันเกิดเด้อบอกวันเกิดน้องได้เลย ตามวันเกิดเกิดวันไหนแจ้งเจ้าหน้าที่เลยอ่ะเอาปัจจัยหยอดลงในบาตรบุญเลยเด้อหยอดเองได้เลยนะ ก่อนจะถวายสังฆทานยกพานเกตก่อนนะแม่นะคนละหนึ่งพานกับธูปนะไปนั่งอธิษฐานนะหน้าป้ายกระดานสีน้ำเงินก่อนนะ
รวมเป็นเจ้าภาพด้วยพี่น้องเด้อ เป็นเจ้าภาพเกิดปูญาเนาะค่ะที่หลวงพี่เพิ่นบอกค่ะ นั่งเก้าอี้ได้เลยนะคะ
แลกแลกเงินได้นะโยมนะใครอยากจะแลก
ค่ะ
แลกเงินสามารถ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทุกจุดนะ
กล่าวคำถวายด้วยตัวเฮาเองเด้อค่ะเด้อ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะ นั่งเก้าอี้ได้เลยนะคะ บ่บาปบ่บาปจัดไว้ให้นั่งนะคะ สมือนี้ต้องนั่งเก้าอี้นะคะลุกยากเด้ ของกินบ่คือสบายพอและแม่เฮา จักยังเป็นยังอ่ะกิน เอฟซีพิซซ่ามันจะใส่ก็บ่เคยรู้จัก
อันนี้ทุกเหรียญมันสิมีเลข number code เด้ออยู่ข้างหลังเหรียญเขาสามารถเปิดเบิ่งได้เลยแกะออกมาเบิ่งก่อนก็ได้คือคือกันเด้อ
นะคะ สมือนี้จักยังแน่นะ
อันนี้บ่ได้ตัวมีแค่ห้าพันเหรียญเหลือแค่ซ้ำซ้ำนี่แหละเด้อสุดท้ายแล้วเด้อ
กล่าวคำถวายแล้วทูบไปจุดด้านนอกเนาะ วางไว้ตรงผายสีเหลือง หลวงพ่อคอยรับนะคะ
ขอให้เกิดประโยชน์ เกิดความสุข ไร้โรคภัยไข้เจ็บ แก่ตัวข้าพเจ้า
สาธุบุญนะคะสายบุญสายธรรม จากหลายๆสถานที่ ดูแลรักษาเจ้าของดีๆเด้อพี่น้อง ใส่แมสเอาไว้กาดอย่าตก
เอาปัจจัยติดนั่นเลยก็ได้เด้อ
คำว่ากาดอย่าตก
เอาปัจจัยติดที่เศียรปู่ได้เลยนี่ติดต่อยอดเลยที่เศียรปู่
คำว่ากาดจะตก อย่าตกไต่ข้างพี่น้อง
อ่า
ติดขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกมือนะคะ อย่ามาหอดตัวเฮาเด้อพี่น้อง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดนี้ไปไกลๆนะคะ อย่ามากำมาไกลนะคะ เงินทองหลั่งไหลโปรยไฟอย่ามี ให้พี่น้องได้มองมีเป็นเศรษฐี
เอาปัจจัยหยอดลงในตู้บุญเลยเด้อเอาหยิบได้เลยเด้อ เกิดวันนี้อย่างน้อเนาะ
บ่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ
วันศุกร์น้องเคหาวันศุกร์หน่อยลูก
จุดธูปด้านนอกเด้อเอเด้อ
หาวันศุกร์ให้คุณพี่หน่อย
ยังบ่ทันเฮ็ดบอล เอาโฮมมากันก็บ่ได้พายุมาพัดไปเบิดนะคะ จักน้อยเด้อพี่น้องรอจักน้อยแต่โควิดเศร้าบ่เกิน
เอาปัจจัยหย่อนลงในบาทบุญได้เลยเด้อ
บ่เกินสองสามเดือนนะคะ เฮ็ดบันไดลงไปพูนทางสระน้ำนะ
สาธุ
พี่น้องสิลงไปไหว้หันหน้าขึ้นทิศเหนือ เหนือทุกสิ่งอย่างนะ ปู่ศรีสัตนคราชติดเพชรแล้วนะคะ รอลงสีอย่างเดียว
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโต
ปู่ศรีสุโตย่าศรีปทุมมา โอ้นยาวไกลนะคะ
เอาอันไหนลูก
เปตนังอุปกปปติ
อันนี้เป็นเหรียญปู่สัตต
สีทอง
สุขัง
นาคราชตามวันเกิดนะลูกนะหรือปู่พิบูลก็ได้นะอยากได้องค์ไหนหยิบได้เลย
อ่อนๆนะคะ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติ
แต่แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นฮอนป่านนี้นะพี่น้อง
พีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
สงกรานต์แล้วก็ใส่ปูกระเบื้องหน้าศาลานี่แหละค่ะ
ทีฆายุโกภวะ
รถก็สิบ่ได้แล่นผ่าน
สนิจจัง วุธาปจาย
เพราะว่ามันไงนะ
ธรรมา
ดินโอ้หลายเป็นใน
โนสุขัง พะลัง
ค่อยๆเฮ็ดไปนะพี่น้องเด้อทำบุญทำทาน เพิ่นว่าร่วมสร้างกันสร้างหยังเพิ่นคือสร้างบุญสร้างกุศล
ตั้งใจ
พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ได้ทั้งหมดบ่มันก็บ่ได้ทั้งหมดดอกค่ะ
เออ
แต่ก็ดีกว่าเฮาบ่ทำบุญ
ช่วยด้วย
เกิดขึ้นมาก็ได้ยินพ่อแม่ว่าสร้างบุญเอาไว้ โพยภัยก็บ่มีเพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่สิเจริญ กตัญญู รู้คุณ เป็นบุญของตัวเฮาเอง เฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็แฮ่งดีแล้ว ซุมื้อนี้โลกโซเชียลมี YouTube ไปเบิ่ง มี Google ให้เบิ่งนะ
เออแสดงว่าทำบุญบ่อยเตรียมของ
คิดหยังบ่ออกก็บอก Google นี่เพิ่นว่านะ
กรวดน้ำเลย อ๋อดีดีดี
วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปบ่เซาจักเทื่อ
ขอให้
มันมื้ออื่นก็สิเฒ่ามื้อฮื้อก็สิเฒ่าบ่แม่นเด้ เฒ่าไปทุกวินาทีนะคะ คือจั่งความดีติดโตทุกบาทย่าง
ยินดีต้อนรับสายบุญสายธรรมที่เดินทางมาถึงใหม่นะคุณโยมมาถึงแล้วเดินขึ้นบนศาลาการประเรียนขึ้นมาวัดไข้วัดอุณหภูมิร่างกายก่อนนะ
วัดอุณหภูมิในตัวก่อนเด้
ก่อนที่จะเดินทางไปยังจุดอื่นของทางวัดนะคุณโยม
อ
ครับแม่รัก
ดูแลตัวเองดีๆเนาะ
แม่รัก อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปกราบไหว้องค์พระประธานด้านในศาลาการประเรียนองค์หลวงพ่อสมปรารถนาด้านในศาลาการประเรียนก็ขอกราบเรียนเชิญหรืออยากจะร่วมทำบุญถวายชุดผ้าไตรชุดสังฆทานก็ได้นะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ญาติโยมที่สแกนไม่ผ่านเมื่อสักครู่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะโยมนะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วสแกนใหม่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคนละสิบบาทยี่สิบบาทหรืออยากจะบูชาชุดผ้าไตรชุดสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหายังเจ้ากรรมนายเวรหาญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะคุณโยมพระคุณเจ้านั่งรออยู่ด้านนอกนะคุณโยม
สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
หรือสายบุญสายธรรมท่านใดนะอยากจะร่วมติดเกศกายองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชนะ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ตามกำลังศรัทธานะก็ขอกราบเรียนเชิญตรงที่อาตมายืนอยู่นะ
อิมานิ ติจีวรานิ
ตามกำลังศรัทธาได้เลย
สังฆทานัง
สิบบาทหรือยี่สิบบาทก็แล้วแต่นะคุณโยม
สะปะริวารานิ
หากสายบุญสายธรรมท่านใดเป็นเจ้าภาพร่วมในการติดเกศกายองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชหนึ่งร้อยบาทนะทางวัดป่าสว่างธรรมนะก็จะมีเหรียญปู่ศรีสัตตนาคราชองค์พระประจำวันเกิดมอบให้เป็นที่ระลึกเอาไว้ติดตัวติดกายเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งสอง
ของสายบุญสายธรรมไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการเดินทางไปที่ต่างๆนะ
ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
อ่า
และเครื่องสังฆทาน
พูดจาสิ่งไหนก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาก็ขอกราบเรียนเชิญนะคุณโยม
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดจงรับ เมื่อรับแล้ว
ส่วนสายบุญสายธรรมที่มองหาร้านค้าสวัสดิการนะมองหาร้านขาย
ขอให้เกิดประโยชน์ เกิดความสุข
เครื่องดื่มขอเรียนเชิญร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านในศาลาการประเรียนนะ
ไร้โรคภัยไข้เจ็บ แก่ตัวข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะเป็นชาเย็นกาแฟเย็นนมเย็นนะโอเลี้ยงเก๊กฮวยนะ
และครอบครัว ไปจนถึงบิดามารดา
หาอาหารหวานๆเย็นๆนะก็ขอเรียนเชิญด้านในร้านค้าได้เลย
ปู่ย่าตายาย
หรืออยากจะได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะ
ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทางวัดป่าสว่างธรรมก็ขอกราบเรียนเชิญ
และเจ้ากรรมนายเวร ที่พวกเรากำลังตกทุกข์
ครับ
ขอให้พ้นทุกข์
อยากจะร่วมสร้างกองบุญไหนก็ขอกราบเรียนเชิญนะสายบุญสายธรรมทุกท่านนะ
จงอำนวยสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตรงที่อาตมายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นร่วมติดเกศกายองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชนะ
ตลอดกาลนานเทอญ สา
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปู่พิบูลนะ
ธุ สมาสมิ
สายบุญสายธรรมท่านใดอยากได้ก็ขอเรียนเชิญนะที่ตรงอาตมายืนอยู่นะ อ่าหรืออยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการติดเกศกายตามกำลังศรัทธานะก็สามารถเลือก